ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
ครับ สวัสดีครับผมชัยธวัช เนียมศิริผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับเราเริ่มต้นจากไอ้โครงการหมู่บ้านนี้ไม่มีโควิดหรือโครงการ หมู่บ้านปลอดโควิดเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่โครงการ นะครับแต่มาเริ่มจากที่ว่า เรามี ตำบลของจังหวัดเลยทั้งหมดเนี่ย89ตำบล918หมู่บ้านเนี่ยนะฮะพอหลังจากมีสถานการณ์โควิดขึ้นมาเนี่ยจนกระทั่งถึงเมื่อประมาณสัก เมษาประมาณเมษาหรือหลังเมษานิดหน่อยเนี่ยนะครับ เราก็มีนะเนี่ยมีแล้วเราก็มีจำนวนที่ผู้ติดเชื้อมามีการแพร่ระบาดมีข่าวอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยนะฮะ เราก็เลยอยากสงสัยว่าอ้าวแล้วในหมู่บ้านของเราเนี่ยทั้งหมด918หมู่บ้านเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเรามีกี่หมู่บ้าน เรามีไหมหมู่บ้านที่เราไม่ติดโควิดเลยเนี่ยเพราะว่ายิ่งจากสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงนะฮะเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยเราก็สงสัยว่าอ้าวแล้วเราสีแดงทั้งจังหวัดจริงครับว่าเรามีผู้ติดเชื้อครบ14อำเภอจังหวัดเลยมี14อำเภอแต่ว่าพอไปดูในระดับลึกลงไปอีกแล้วนั้นเนี่ยนะครับใน918หมู่บ้านของเราเนี่ย มีถึง592หมู่บ้านที่ไม่มีเชื้อโควิดเลย นะ ก็ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นทั้งหมดนะครับก็เลยกลับไปดูว่าอ้าวแล้วที่มันไม่มีเลยเนี่ยมูลเหตุมันมาจากอะไรนะครับที่เป็นหลักใหญ่ๆว่าทำไมหมู่บ้านนี้ถึงไม่มีโควิดเลยอะไรเลยเนี่ยนะครับสิ่งที่พบได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็คือว่า ชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนเข้มแข็งก็คือ1นะครับประชาชนในชุมชนกับ2ผู้นำชุมชนซึ่งก็ได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านตรงเนี้ยอันนี้คือเหตุและก็ปัจจัยหลักเลยว่าทำไมในหมู่บ้านพวกนี้ถึงเป็นแบบนี้ซึ่งในจำนวนหมู่บ้านพวกนี้นะครับไม่ใช่หมู่บ้านปลอดโควิดอย่างเดียวนะเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดด้วยเป็นหมู่บ้านอะไรต่อมีอะไรด้วยเนี่ยก็คือชุมชนนะคือเขามีความพร้อมของตัวเองก็ไปดูลึกลงไปอีกว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่มีโควิดนะฮะ ก็เนื่องจากว่าเขาเนี่ยนะครับใส่ใจสนใจโดยเฉพาะชาวบ้านเองกำนันผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยใส่ใจสนใจในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับโควิดก็คือความรู้ ต่างๆนะครับว่าแต่โควิดเป็นมาแบบไหนเป็นยังไงอะไรคือกระบวนการคือกรรมวิธีในการป้องกันตนเองในการป้องกันการติดเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เลยได้ทราบว่าอ๋ออันนี้คือปัจจัยหรือมูลเหตุสำคัญเลยที่มันเกิดขึ้นในชุมชน สามารถทำให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยนะครับเราไม่ได้ไปแนะนำอะไรให้เขาทำนะครับ เพียงแต่ว่าพอเราไปเห็นเขาทำเนี่ยเราก็เลยบอกโอ้ทางนั้นมาถูกทางแล้ว ทางนั้นก็เราก็จะเป็นลักษณะของการ เป็นพี่เลี้ยงมากกว่านะครับเป็นพี่เลี้ยงเป็นต้นว่า ถ้าทำประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ ขาดบุคลากรไหมถ้าขาดแล้วก็ส่งวิทยากรเราลงไปช่วยนะฮะหรือ ขาดปัจจัยอะไรต่างๆนานาเนี่ย เราก็ถึงจะลงไปช่วย เรานี่คือหมายถึงอำเภอนะครับ ก็จะลงไปช่วยกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกทีหนึ่งแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยชุมชนเขาจะว่างเขาเองหมดนะครับ อันนี้คือมันเริ่มต้นจากจุดนี้จำนวนผู้ที่ ปลอดโควิดอ่ะ592นั่นผมก็ต้องรักษาไอ้592 นี้ให้ได้นะอันนี้แหละคือโจทย์ใหญ่ เพราะฉะนั้นใน 592 เนี่ยนะครับ ก็คิดว่าถ้าภายใน1 เดือนจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ถ้าใคร ไข่แดงไม่แตกอ่ะนะฮะพูดไว้กัน เราก็จะมอบธงให้เลย เพราะว่านี่คือความสำเร็จอย่างยั่งยืนของท่านแล้ว
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง